ท่านเจ้าเมือง เป็นท่านเจ้าเมืองจริงๆด้วย กงจือฉี เจ้าคิดว่าเจ้าจะหนีข้าพ้นหรือ ดูเหมือนว่าข้าจะยังไม่แพ้นะ นายน้อยฉิน ตอนนี้ชีวิตของเจ้าอยู่ในมือของข้าแล้ว แต่ก็ช่างเถอะ ไหนๆวันนี้ข้าก็โชคร้ายแล้ว เจ้าคิดว่าข้าจะยอมแพ้ง่ายๆเช่นนั้นหรือ อะไรกัน เจ้าประเมินข้าต่ำเกินไป เจ้า นี่มัน เจ้า ฉินหยุน เจ้าคิดว่าข้าจะปล่อยให้เจ้ามีโอกาสเช่นนั้นหรือ เจ้าจะแจ้งต่อราชสำนักว่าข้าเป็นปีศาจได้อย่างไร เฮ้ออ่ะอ่ะอ่ะเจ้ามันยังอ่อนโยนเกินไป แผลแค่นี้มันไกลหัวใจ นี่มันอะไรกัน ไม่จริง ร่างเขาหายไปแล้ว ข้าหลงกลมันจนได้ เดิมทีคิดว่าแม้จะจับเป็นไม่ได้ แต่ก็ยังสามารถใช้ร่างกายของเขา เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตระกูลฉินต่อราชสำนักได้ แต่จู่ๆร่างกายหายไปโดยไร้ร่องรอย ฉินยุนบ้าไปแล้ว เขาสังหารท่านเจ้าเมือง เป็นไปไม่ได้ พวกเราควรทำอย่างไรต่อ ฉินยุนสังหารท่านเจ้าเมือง อย่าให้เขาหนีไปได้ จับเขาไว้ แย่แล้ว อย่าหนี หยุด ไม่ต้องตามแล้ว ส่งคนไปแจ้งท่านเจ้าหมู่ ฉินยุนสังหารท่านเจ้าเมือง ยกโทษให้ไม่ได้ ท่านพ่อ หยุนเอ๋อได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่ เป็นอย่างไรบ้าง อย่าเพิ่งพูดอะไรมากเลยตอนนี้ เราต้องรีบออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด กงจือฉี กงจือฉีเป็นอย่างไรบ้าง ข้าประเมินเขาต่ำเกินไป ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในแผนของเขาทั้งหมด หลังจากการตายของกงจือฉีเจ้าเมืองกวางหลิง ข่าวได้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว จนไปเข้าหูของจินหยินผู้พิทักษ์เขต โจหมู่โกรธมาก และเขาได้นำผู้ฝึกตนทั้งหมดไปตรวจสอบเรื่องนี้ที่เมืองกวางหลิง ตอนนี้ฉินหยุนและครอบครัวเป็นที่ต้องการตัวของทางการเป็นอย่างมาก หมายจับได้กระจายไปทั่วเมืองอย่างรวดเร็ว ในเขตเจียงโจวฉินหยุนและครอบครัวของเขากำลังถูกไล่ล่า ว้าวท่านแม่ดูสิ ตอนนี้เรากำลังบินอยู่บนท้องฟ้าด้วยละ ใช่แล้ว เรากำลังบินอยู่ นี่สูงเท่ากับก้อนเมฆเลยนะ ลุงของข้าเก่งจริงๆ หยุนเอ๋อ เรากำลังจะไปที่ไหนกัน หรือว่าเจ้ากำลังจะหนีออกจากเมืองกวางหลิง ถ้าเรายังอยู่ในอาณาจักรแห่งนี้ ตราบใดที่มีคำสั่งของราชสำนัก ไม่นานเราก็คงถูกจับ แต่ตราบใดที่เราออกไปทางทะเล สถานการณ์มันก็จะต่างออกไป ชายฝั่งทะเลนั้นยาวมาก กองทหารรักษาการทุกหนทุกแห่ง ล้วนแต่เป็นทหารธรรมดาที่พึ่งพาอาวุธในการต่อสู้ แม้ว่าจะมีผู้ฝึกตนที่อยู่ระดับอาณาจักรแห่งต้นกำเนิด แต่นั่นก็มีน้อยมาก คงจะมีไม่มากนักที่สามารถเอาชนะข้าได้ ไม่ต้องห่วง เราต้องหนีรอดแน่ ไว้ข้าจะหาทางแก้ไขปัญหาให้คลี่คลาย เราจะต้องมีทางออก ชินหยุน นั่นใคร ช่างบังเอิญจริงๆ วันนี้เจ้าจะต้องถูกข้าจินซิวจับกุมที่นี่ ปรมาจารย์โจหมูมีคำสั่งให้ข้าจับตัวพวกเจ้าไป จับตัว พวกข้าผิดเช่นนั้นหรือ หยุดพูดไร้สาระ ยอมมอบตัวซะเถอะ จะผิดหรือถูก ทางราชสำนักจะต้องสืบสวนให้รู้แน่ กงจือฉีเจ้าเมืองผู้นั้นต่างหากที่สมรู้ร่วมคิดกับพวกปีศาจ น่าเสียดาย ถ้าเช่นนั้นก็รับมือ ท่านคนเดียวหยุดข้าไม่ได้หรอก วิชากระบี่นี้มันอะไรกัน นี่คือวิชากระบี่ไหมทอง แย่แล้ว กระบี่ของฉินหยุนสามารถเปลี่ยนเป็นไหมทองได้เช่นนั้นหรือ ผู้น้อยไม่เจตนาทำร้ายผู้ใด ขอผู้อาวุโสหยุดไล่ล่าผู้น้อยด้วย เราไปกันเถอะ หยุนเอ๋อ ท่านพ่อไม่ต้องกังวล ข้าไม่ได้ทำร้ายเขาถึงตาย เรารีบใช้โอกาสนี้ไปกันเถอะ ว้าย นี่มันอะไรกัน คิดไม่ถึงเลยว่าชินหยุนจะสามารถเอาชนะข้าได้ภายในกระบี่เดียว ถ้าไม่ใช่เพราะความเมตตาของเขา วันนี้ข้าก็คง ไม่ช้าก็เร็ว พวกทหารคงตามมาทัน ข้าจะต้องระวังตัวให้มากกว่านี้ นั่นมัน เรือสินค้า ไหน ข้าขอดูของหน่อย เป็นของที่นายน้อย ท่านเป็นอะไรหรือไม่ขอรับ มีอะไรหรือ ข้าก็ไม่รู้ แต่นายน้อยยังอยู่ทั้งนั้น เงียบก่อน ไม่ต้องกังวล ข้าไม่มีเจตนาร้าย ข้าแค่บังเอิญผ่านมา เห็นเรือสินค้าของท่าน เลยอยากจะขอมาแวะพัก ผู้ฝึกตน ท่านเป็นผู้ฝึกตนหรือ